เอาใหม่
ลาเก่งทำไมไม่เล่นตัวเองตอนแรก
ชิงชิงอ่ะ
ชิงก่อนด้วย จะแทงอย่างเดียวเลย อีเตะแม่ง
เฮ้ยไอ้ดาบเอาตั้งนี้เอา นั่นตั้งนี้ต่อ
โอ้ย
โอ้มันจะเอาดาบเปลี่ยนมือด้วยต่อให้ไม่ได้จังอะ
มีดาบไม่ค่อยกลายไปละ
อะไรใครจะเตะ
มา
เตะวะ
กลมกลมเจาะ
มาเสา แล้วพักไอ้นี่เลื่อน
ใส่ล็อกไม่ถึงว่ะ
เอาหายอย่างเดียวเลย
อ้าวรับเตะ
เตะนี่
เดี๋ยวถ้าปล่อยนะโดน
จะปล่อยทำไมอะไร
เกียโป้งมันจะมาไว้สั่ง
เตะเตะ
ได้ไงวะเนี่ย
อะไรนะ
จะเตะปูนทำไมทีหลังจะเตะปูน
มาหนึ่ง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 
โจก็ไปแกล้งมัน
เกือบหักแล้วเกือบหัก
กำลังไม่ค่อยมีว่ะ
โอ้ผมก็
โจเคยดูพวกกระทิงป่ะ ที่เอาผ้าแดงหลอกเตะลูกแทงหูถือมัน
โอ้โห
สามไปล่าแทง
โอ้ยมาเก็บเงินนี่ โดนปะ
โดนดิ
โดนข้างหลัง ดีนะเขาไม่ฟันต่อ ออกได้หรอ
โอเคไปล่าแทงก่อน
ยังไง
ตามช้า
อุ้ย หูขาดแล้ว
ตายตาย
ตายอ่ะตาย
ตายแล้ว
ตายเดินมาตายแล้ว
ตายทั้งวันเลยไอ้เหี้ย โอ้ยออกก่อนด้วย ไม่เปิดมา
จะไวไปไหนเนี่ย
ต้องไปไง
โอ้นี่ถอยมาเยอะแล้วนะเนี่ย
นี่ยิงถอยคนเดียวเหรอ
จริงอ่ะ
โจ๊ะ
ขี่ลองควงดาบสิ
ไปไหน เอาไปต่อเลย
ไม่
ตายตาย
เสีย
ดูคู่เอกอะ
โดนแล้วเนี่ย ผมดิ
ตายแล้วตายแล้ว
ทรมานด้วยเลี้ยงมาด้วยอ่ะ หัวก่อนเลย
ยังไม่ทันฟันเลยหนีแล้ว
วันนี้โดนไปเยอะแล้วนะ
แหมก็น้อยกันยังไง
ปวดปุ๊บโดนปั๊บเลย
เนี่ยโดนมาเยอะแล้วเนี่ย โดนถีบหลัง
ไปล่าอยู่อย่างเงี้ยถ้าไปล่าไปบังคับแขนถ้ามันพลาดขึ้นมาไปล่าปัดได้ ขนาดน้องแดงมาหาเมื่อคืนไม่มีแรงเลย
ขนาดถึงไปไล่ต้องยอมทำเชิงไม่นอน